ฮัลโหล สวัสดีจ้า Bewmini Channel 22 ตอนนี้เราก็ไหว้ เทพเสร็จแล้ว องค์พระแม่อุมาเทวีที่วัดแขก ที่กรุงมานามาบาเรนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเดินซื้อของกันละ bye bye
มีแต่มะกอสุก ไหน นี่ไงเห็นไหมนะสุกแล้ว
มะละกอสุก โอ้ เย็นๆนี่คนเยอะ
เป็นชุมชนของชาวอินเดียเยอะมากตรงนี้มีแต่คนอินเดียนะคะ
ผลหมากรากไม้เต็ม ไป เอาทำอะไรละยายเนี่ยนะ
แหล่งของชุมชนของคนอินเดีย
ยายแอล ไปเดี๋ยวเดินต่อค่ะ เดินต่อเดินต่อเดินชม ตลาดมานามาบาเรน bye bye
พอเราไหว้เสร็จนะคะ เราก็สั่นกระดิ่งตรงนี้ พอเราอธิษฐานขอพรเสร็จ จากพระแม่เสร็จก็ที่สั่นกระดิ่งค่ะ ทุกคนก็จะมาสั่นกระดิ่งตรงนี้ ตอนที่เราไป